สายนะคะ มาเช้านี้ก็เปิดบ้านไปแล้วนะคะ แล้วช่วงสายๆก็มาเปิดการมองเห็นนะคะสักนิดนึงอยากจะเห็นหน้าพี่ๆกันนะคะ แล้วก็มาพูดมาคุยนะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนสักนิดนึงนะคะ พี่ๆเราก็แบบ นะคะ ก็บอกว่าวันนี้อากาศร้อนๆนะเมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะถึงนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ พี่ๆนะคะที่ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนกันสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆนะคะ ทานข้าวทานปลากับอะไรกันนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ อย่าลืมทานลมแรงนะคะ ลมแรงแล้วก็แบบว่า แบบน้องก็กลัวนะ ลมแรงแล้วก็แบบว่า มีฟ้าร้องนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะไปชมทางละครสั้นละครยาวพี่ๆกันนะคะ พี่ๆเนาะวันนี้เราก็มาเปิดการมองเห็นสักนิดหนึ่งช่วงกันสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆนะคะ ทานข้าวทานปลากับอะไรกันนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ อย่าลืมทานมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะไปชมทางละครสั้นละครยาวพี่ๆกันนะคะ พี่ๆเนาะวันนี้เราก็มาเปิดการมองเห็นสักนิดนึงช่วง ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นลมแรงมากแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็ ฝนพอเดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วช่วงเย็นเนี่ยฝนตกทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือน ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือน พอคลายความร้อนได้นะคะเราก็มีลมมา แบบให้เราชื่นใจได้สักนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนี้รอบก่อนนี้ลมไม่ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนกันสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆนะคะ ทานข้าวทานปลากับอะไรกันนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ อย่าลืมทานข้าวทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะได้กันสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้นะคะพี่ๆนะคะ ทานข้าวทานปลากับอะไรกันนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะอย่าลืมทานลมแรงมากแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็ ฝนพอเดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วช่วงเย็นเนี่ยฝนตกไม่มีพัดเลยนะคะ มาพูดมาคุยกันยามสายๆที่ข้าวทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะได้สายนะคะ มาเช้านี้ก็เปิดบ้านไปแล้วนะคะแล้วช่วงสายๆก็มาเปิดการมองเห็นนะคะสักนิดนึงอยากจะเห็นหน้าพี่ๆกันนะคะ แล้วก็มาพูดมาคุยทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือน พอคลายความร้อนได้นะคะแล้วก็มีลมมา แบบให้เราชื่นใจได้สักนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนี้รอบก่อนนี้ลมไม่ข้าวทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะได้กันนะคะพี่ๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อาจจะไปได้ไม่ทั่วถึงนะคะ อาจจะฝนตกฟ้าร้องนะคะ ลมแรงน้องก็ไม่กล้าเปิด นะคะลมแรงมากแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบ นะคะ เดี๋ยวเราก็ ฝนพอเดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วช่วงเย็นเนี่ยฝนตก ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านเล่นสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นช่วงที่แล้ว รอบที่แล้วนี่ร้อนจริง ๆนะคะ 40 41 42 องศาอย่างนี้นะคะ รอบนี้ก็อาจจะ 30 กว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ยังพอ แล้วก็ฝนตกเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ไม่ได้ไปหาพี่ๆก็มากสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะไปชมทางละครสั้นละครยาวพี่ๆกันนะคะ พี่ๆเนาะวันนี้เราก็มาเปิดการมองเห็นสักนิดนึงช่วง ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านเล่นสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนลมแรงนะคะ ลมแรงแล้วก็แบบว่า แบบน้องก็กลัวนะ ลมแรงแล้วก็แบบว่า มีฟ้าร้องนะคะ ช่วงที่แล้ว รอบที่แล้วนี่ร้อนจริง ๆนะคะ 40 41 42 องศาอย่างนี้นะคะ รอบนี้ก็อาจจะ 30 กว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ยังพอ ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนที่ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนนะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนสักนิดนึงนะคะ พี่ๆเราก็แบบ นะคะ ก็แบบว่าวันนี้อากาศร้อนๆนะ เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ ไม่มีพัดเลยนะ นะคะ มาพูดมาคุยกันยามสายๆที่ข้าวทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะได้ พอคลายความร้อนได้นะคะแล้วก็มีลมมา แบบให้เราชื่นใจได้สักนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนี้รอบก่อนนี้ลมไม่ ก็สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะกับช่องน้ำดาวบ้านสวนกับวันพฤหัสนะคะ เราก็มาสวัสดีกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งมาเปิดการมองเห็นช่วงที่แล้ว รอบที่แล้วนี่ร้อนจริง ๆนะคะ 40 41 42 องศาอย่างนี้นะคะ รอบนี้ก็อาจจะ 30 กว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ยังพอถึงนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ พี่ๆนะคะ พอคลายความร้อนได้นะคะแล้วก็มีลมมา แบบให้เราชื่นใจได้สักนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนี้รอบก่อนนี้ลมไม่สายนะคะ มาเช้านี้ก็เปิดบ้านไปแล้วนะคะแล้วช่วงสายๆก็มาเปิดการมองเห็นนะคะสักนิดนึงอยากจะเห็นหน้าพี่ๆกันนะคะ แล้วก็มาพูดมาคุยนะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนสักนิดนึงนะคะ พี่ๆเราก็แบบ นะคะ ก็บอกว่าวันนี้อากาศร้อนๆนะเมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะถึงนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ พี่ๆนะคะที่ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนช่วงที่แล้ว รอบที่แล้วนี่ร้อนจริง ๆนะคะ 40 41 42 องศาอย่างนี้นะคะ รอบนี้ก็อาจจะ 30 กว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ยังพอนะคะ แล้วก็มายืนยันตัวตนสักนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆเราก็แบบ นะคะ ก็บอกว่าวันนี้อากาศร้อนๆนะเมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ ไม่มีพัดเลยนะคะ มาพูดมาคุยกันยามสายๆที่ท่านนะคะ พี่ๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อาจจะไปได้ไม่ทั่วถึงนะคะ อาจจะฝนตกฟ้าร้องนะคะ ลมแรงน้องก็ไม่กล้าเปิด นะคะถึงนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ พี่ๆนะคะถึงนะคะก็เลยมานะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ พี่ๆนะคะลมแรงมากแล้วก็อากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบบนะคะ เดี๋ยวเราก็ ฝนพอเดี๋ยวร้อนนะคะ แล้วช่วงเย็นเนี่ยฝนตก พอคลายความร้อนได้นะคะแล้วก็มีลมมา แบบให้เราชื่นใจได้สักนิดนึงนะคะเมื่อก่อนนี้รอบก่อนนี้ลมไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะไปชมทางละครสั้นละครยาวพี่ๆกันนะคะ พี่ๆเนาะวันนี้เราก็มาเปิดการมองเห็นสักนิดนึงช่วงไม่มีพัดเลยนะคะ มาพูดมาคุยกันยามสายๆคิดข้าวทานปลากันด้วยนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะได้กันนะคะพี่ๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อาจจะไปได้ไม่ทั่วถึงนะคะ อาจจะฝนตกฟ้าร้องนะคะ ลมแรงน้องก็ไม่กล้าเปิด นะคะที่ทำงานแบบ เรามีแรงนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าวทานปลานะคะ เราก็จะไม่ค่อยมีแรงทำงานกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ร้อนอยู่นะคะ แต่ไม่เหมือนกันสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆนะคะ